สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับเมลแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปทัวร์คาเฟ่ชื่อ Harrods Tearoom นะคะ เป็นคาเฟ่สไตล์ผู้ดีอังกฤษเนาะซึ่งจริงๆหลายๆคนอาจจะรู้จักที่นี่มาก่อนแล้วบ้างนะ เพราะว่าที่นี่ดังเรื่องขนมมากๆเลย แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะไปทานอาหารกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปทานขนมด้วย ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่า Harrods Tearoom เป็นยังไงน่ารักไหม ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่พารากอนแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปคาเฟ่กันเลยค่ะ ก็คาเฟ่นะคะก็จะอยู่ตรงนู้น
ตรงบันไดเลื่อนนู่น
แต่แดนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในร้านแล้วนะคะ
แต่ว่ามันหากินยาก
นี่ตอนนี้นะคะทางร้านเขาก็มีแบบนี้ด้วย
อยู่หน้าร้าน
เป็นแบบสแกนเมนูนะคะ ก็คือเป็นดูเมนูแบบออนไลน์ในมือถือได้เลยนะ เพราะว่าช่วงนี้แบบมีโควิดระบาดนะก็ต้องป้องกันและ safety ตัวเองนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปเลือกทานเมนูก่อนนะคะ ว่าจะทานเมนูอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหยกนะคะ
สวัสดีครับมุมนะครับ
วันนี้มากินอะไรคะสองคนนี้
มากิน Harrods TeaRoom นี่ มีแต่อันน่ากินทั้งนั้นเลย เมนูเยอะมากๆด้วย
ตอนแรกก็คิดว่าที่นี่จะมีเมนูเฉพาะพวกแบบขนม แล้วก็แบบของหวานไอติมแล้วก็พวกแบบชาแต่ว่าพอมาเปิดดูเมนูแล้วเนี่ยมันก็มีพวกแบบอาหารคาวแบบหลายอย่างหลายอย่างนะซึ่งเป็นแบบอาหารแบบพวกตะวันตกมีพวกแบบสปาเกตตี้มีพวกแบบสเต็กมีแบบเป็ดมีแบบเบอร์เกอร์อะไรแบบเยอะเยอะแยะเลยซึ่งเป็นแบบ main dish เลยไม่ได้มีแค่แบบขนมอย่างเดียวที่แบบเข้าใจตอนแรกนะ
ตอนนี้นะคะเมนูที่เราสั่งก็มานะคะ นี่จานแรกนะคะเป็นสปาเกตตี้ผัดอกเป็ดนะคะ ใส่พริกแห้งแล้วก็โหระพาเนาะแต่จะบอกว่าราคาไม่แพงเลยแค่สามร้อยห้าสิบกว่าบาทเท่านั้นเอง และนี่นะคะเมนูที่สองค่ะ ชื่อว่าซุปล็อบสเตอร์นะคะนี่ หอมมากๆเลย ราคานะคะก็แค่สามร้อยเก้าสิบบาทเองนะก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะเพราะว่าที่นี่คุณภาพแบบดีด้วยนะคะ แล้วก็ได้ชามใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกเมนูหนึ่งเลยนะคะ ที่เราสั่งมานะ เดี๋ยวให้น้องหยกนะคะ เป็นคนพูดเลย
ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น Beef Wellington หยกอยากลองมานานแล้ว แต่ว่าร้าน Harrods มีให้ลองด้วยแหละ ราคานี้ไม่แพงนะคะ แปดร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเอง
แล้วทำไมกินแบบแยกแบบแบบ
อยากแยกส่วน
อร่อยไหม
เอานะ หอมด้วยปะหอม
อร่อยจริง
โอเค number one
นี่นะคะเป็นซุปล็อบสเตอร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นไง อืมอร่อยมากเลยค่ะ เป็นแบบ ข้นๆมันๆนะคะ แล้วก็หอมกลิ่นแบบล็อบสเตอร์เฉพาะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วนะคะเป็นสลัดหอยเชลล์นะคะนี่ มีมะม่วงด้วยนะคะ แล้วก็หอยเชลล์ สดชื่นมากๆเลยค่ะ ก็หอยเชลล์ชิ้นใหญ่มาก
อาหารมาครบแล้วนะคะ นี่ อร่อยไหม
กินไม่พูดไม่จาเลยค่ะคุณแม่
คนนี้ไม่พูดแล้วนะคะ กินอย่างเดียว
อร่อยครับหอมมากเลย
ก็ เราสั่งกันมาเยอะมากๆแบบมากๆเลยนะคะ
ใช่
ที่นี่นะคะ อาหารเนี่ยราคาไม่แพงเลยราคาจับต้องได้นะ เพราะว่าคนจะคิดว่าราคาสูงนะแต่จริงๆมันแค่สูงแค่บางเมนูแต่บางเมนูก็คือราคาทั่วไปเลยนะคะ
ใช่ดู
ก็ตอนนี้มากินก่อนนี้
นี่สปาเกตตี้ เยอะด้วย
อกเป็ดนะเนี่ย
วันนี้เรามามากันแบบ the gang ก็เลยแบบสั่งหลายอย่างมาแชร์กันจะได้กินแบบ กันหลายๆอย่างอย่างนิดอย่างละหน่อย
ใช่ อร่อยไหมคะคุณมิว อร่อยมาก
อยากจะบอกว่าอาหารนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้เยอะมากเลยค่ะ ราคาก็ มีเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปเนาะ มีก็ไม่ได้แพงไปซะทุกอย่างนะ แล้วก็อาหารนะคะ ค่อนข้างรสชาติดี แล้วก็ได้เยอะพอสมควรเลยค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ค่ะมิวจะพาลงไปดูเค้กข้างล่างนะคะ เพราะว่าเขามีเค้กแล้วก็มีขนมขายด้วยก็ที่ดังๆอีกอันนึงนะ ก็คือครัวซองก็เดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเค้กกันดีกว่าว่าเค้กมีอะไรน่าทานบ้างนะคะ มีไม่ดีมีคน อะไร ช็อกโกแลตเหรอ
นี่มีช็อกโกแลตด้วยนะ มีทาร์ตผลไม้ด้วย เธอชอบอ่ะ
ใช่
นี่ดู
อยากกินอันนี้น่ากิน
อันไหนอ่ะ
mini fruit cake ก็น่ากิน
อยากกินเนี่ย mini Black Forest cake ทาร์ต
อันนี้เป็นช็อกโกแลตราสเบอร์รี่ทานนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ ทาร์ตอร่อยมาก
มันจะมีชั้น dark chocolate ด้านบนเห็นปะ
ใช่ มันจะเป็น layer
เป็น layer แล้วข้างบนเป็น dark chocolate ตรงกลางจะเป็นแบบ milk chocolate แล้วก็ข้างล่างเป็นราสเบอร์รี่เปรี้ยวๆ ซึ่งเข้ากันมาก อร่อยมาก ขมๆ เปรี้ยวๆ I love
สโคนนะคะ สับปะรดเนยแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ
เนย
คุณแฟนว่าไงคะ
หอมครับ
ให้กี่คะแนนคะ ขนม
ขนมให้เก้าแล้วครับ
เก้าเต็ม
เก้าเต็มสิบ
ส่วนคุณน้องล่ะคะ
อันนี้ค่ะ ให้ร้อยค่ะ เพราะชอบจริงจัง
นี่ เรามาชิมกันนะคะ กรอบนะคะ แล้วก็หอมค่ะ กลิ่นชาเออร์เกรย์หอมมาก อันนี้นะคะ เป็นสโคนอีกตัวหนึ่งของเรานะคะ ที่สั่งมาเป็นสโคนลูกเกดนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะชิมกับเนยนะคะ ก็ทานเนยนะคะ นี่ อืม อันนี้นะคะจะออกเหมือนแบบ หอมๆมันๆแล้วก็หวานๆนะคะ เพราะว่ามีลูกเกดนะ อันนี้กินเข้ากับเนยมากๆเลยค่ะ อันนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาชิมนี่นะคะ อันนี้เป็น ทาร์ตผลไม้ค่ะ นี่นะคะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ สดชื่นมากๆด้วย ข้างในมันก็จะเป็นเนื้ออย่างนี้นะคะ layer ของมัน วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาทาน Harrods TeaRoom อาหารโดยรวมขนมรสชาติเป็นไงบ้างคะสัมภาษณ์สองคนหน่อย
ขนมอร่อยสมคำร่ำลือจริงๆนะคะอร่อยจริงๆส่วนอาหารก็อร่อยจะเป็นรสชาติแบบกลางๆหน่อยเป็นลอนดอนหน่อยไม่ค่อยจะมีอาหารเผ็ดจะเป็นแนวตะวันตกรสชาติตะวันตกไปเลยซึ่งอร่อยอร่อย
แนะนำถ้ามากินที่นี่แนะนำให้มาแบบหลายๆคนนะน่าจะน่าจะ work กว่าเพราะว่า
อืมใช่ๆ
อาหารก็จะได้แบบสั่งมาหลายๆอย่างแล้วก็แบบแชร์กันจะได้แบบกินกินหลายๆอย่าง
ใช่จะได้กินหลายๆเมนูลองชิมสลับๆกันถ้ามาคนเดียวก็เหงาไงต้องมากับเพื่อน
ใช่ ใช่
แล้วก็เขามีโปรโมชั่นอะไรด้วยนะขนมอ่ะ
อ๋อ
โปรโมชั่นก็จะมี Happy Hour ก็คือพวกขนมเบเกอรี่แล้วก็ครัวซองจะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากจากป้ายราคาก็แบบถูกมากเลยซื้อกลับไปกินที่บ้านก็ได้ และที่นี่ก็แบบถ้าถ้าให้แนะนำอีกอย่างก็คือที่นั่งก็คือแบบค่อนข้างกว้างโต๊ะใหญ่ถ้ามาแบบกับกลุ่มแก๊งเพื่อนก็น่าจะนั่งสบายนั่งคุยกัน กินดื่มชิลๆ
และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้เนาะสำหรับคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมมาติดตามชมกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย และตอนนี้นะคะก็อยากแอบกระซิบนะคะบอกสายเบเกอรี่นะเพราะว่าเนี่ยเขามีโปร Happy Hour อยู่นะคะครัวซองนะคะราคาปกติ เก้าสิบ บาทนะลดจากป้ายไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยขนมแบบเนี้ยถุงๆเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทใช่ไหมราคาเต็มตอนนี้ก็ลดเหลือแค่ หกสิบ บาทเท่านั้นเองก็สำหรับใครที่สนใจก็แวะมาซื้อได้นะ นะคะสำหรับวันนี้นะใครมาทานอาหารครบ ห้าพัน บาทนะคะหรือว่าซื้อของในร้านนะครบ ห้าพัน บาทได้ไปเลยนี่ Green Man นะคะเป็นน้องหมีจากอังกฤษนะ น่ารักมากๆเลย
นอกจากมีร้านขนมแล้วนะคะ ด้านนอกนะก็ยังมีร้านสำหรับขายของฝากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาหมี กระเป๋า Harrods หรือว่าชานะคะ ต่างๆจากร้าน Harrods นะคะ สามารถซื้อกลับบ้านได้เลยนะ
น่ารักมากๆเลย อันนี้คือพาสปอร์ต อุ้ยน่ารักอะ
โอ้เป็นลอนดอนด้วยนะ
ใช่